สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 10 มกราคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าในช่วงเช้าของวันนี้ วันศุกร์ที่ 10 มกราคม 2025 กองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน การโจมตีเกิดขึ้นทั้งในพื้นที่เขตเมืองซานา ยังมีการโจมตีเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองอัมราน และยังมีการโจมตีเกิดขึ้นในพื้นที่ท่าเรือโฮเดดา สำหรับการโจมตีบริเวณท่าเรือฮูไดดานั้น ตามการรายงานได้ระบุว่ามีการโจมตีอย่างน้อย 6 ครั้งบริเวณท่าเรือ ซึ่งท่าเรือฮูไดดานั้น เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนครับ ก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาและพันธมิตร รวมทั้งอิสราเอลเคยได้โจมตีพื้นที่เหล่านั้นมาก่อน แต่ว่า ในเช้าวันนี้ 10 มกราคม 2025 สหรัฐอเมริกา และพันธมิตรก็ได้ปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ดังกล่าวอีกคาดว่า คงจะมีการเคลื่อนไหว ทางด้านกำลังพลหรือไม่ก็มีการขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารบริเวณพื้นที่ดังกล่าว แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าในระหว่างที่มีกลุ่มผู้ประท้วงในพื้นที่เขตจัตุรัสในซานา การโจมตีก็เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นครับ ผู้ที่ไปทำการประท้วงต่างได้พากันยืนดูกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมา จากการที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเข้าทำการโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่าการโจมตีในวันนี้เกิดขึ้นอย่างน้อย 20 ครั้ง ในพื้นที่ 3 พื้นที่ด้วยกัน ในซานา อัมราน และฮูไดดา แอดมินคิดว่าการโจมตีในครั้งนี้ก็คงจะมีสาเหตุมาจากการที่เมื่อวานนี้ 9 มกราคม 2025 กลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวน 2 ลำ บินโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่า กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่โจมตีเข้าไปยังพื้นที่ทางตอนใต้ของอิสราเอล ลำแรกถูกสกัดร่วง ลำที่สองก็ถูกสกัดร่วงในพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน การที่โดรนคามิกาเซ่ของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนถูกสกัดร่วงในพื้นที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั้น มันเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นว่าโดรนคามิกาเซ่ของกลุ่มกบฏฮูติเยเมนได้พุ่งทะยานผ่านดินแดนอิสราเอลไปจนถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียน นี่เป็นคลิปภาพที่หน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลทำการยิงสกัดกั้นโดรนของกลุ่มกบฏฮูติเยเมนครับ โดรนหนึ่งลำนั้นถูกสกัดร่วงโดยหน่วยต่อต้านอากาศยานของอิสราเอลที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ในการยิงสกัดกั้น จากการที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในช่วงเช้าวันนี้ 10 มกราคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้อ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวในเลบานอน ซึ่งแหล่งข่าวในเลบานอนก็ได้อ้างอิงตามการรายงานจากแหล่งข่าวในอิสราเอลอีกทีหนึ่ง ได้บอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมนในเช้าวันนี้ คาดว่าสหรัฐอเมริกาได้ร่วมมือกับอิสราเอล ซึ่งเป็นการโต้ตอบการกระทำของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน แต่ว่าทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลยังไม่ได้ออกมาเปิดเผยเหตุการณ์ดังกล่าวครับว่า IDF ได้ร่วมปฏิบัติการโจมตีในครั้งนี้หรือไม่ และถ้าได้ร่วมปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานของกลุ่มกบฏฮูติในเยเมน IDF ได้ทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายใด อันนี้ยังไม่มีการเปิดเผยครับ นี่เป็นคลิปภาพในขณะที่กลุ่มผู้ประท้วงไปรวมกันอยู่บริเวณจัตุรัสแห่งหนึ่งในซาน่า ในระหว่างนั้นเองครับ กองทัพสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรก็ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน กลุ่มผู้ประท้วงได้พากันมองดูกลุ่มควันที่พวยพุ่งขึ้นมา ในช่วงเช้ามืดของวันนี้ 10 มกราคม 2025 แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีคลังอาวุธ รวมทั้งคลังที่กองทัพรัสเซียใช้ในการเก็บโดรนสอดแนมในพื้นที่จังหวัดรอสตอฟ ประเทศรัสเซีย การโจมตีดังกล่าว ยูเครนได้ใช้วิธีการที่ซับซ้อนในการโจมตีครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าในขั้นตอนแรกยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปเพื่อทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียทำงานอย่างเต็มที่ ในระหว่างนั้นเองครับ เมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พยายามสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนแล้ว ยูเครนได้ใช้มิสไซล์ที่มีชื่อว่าเนปจูน มิสไซล์เนปจูนได้พุ่งทะยานเข้าไปยังสถานที่เก็บโดรนสอดแนมของกองทัพรัสเซียอย่างแม่นยำ การปฏิบัติการโจมตีโกดัง เก็บโดรนสอดแนมของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนร่วมกับกองทัพเรือของยูเครน ได้ดำเนินการโจมตีครับ ก็เป็นวิธีการที่ซับซ้อนครับ เนื่องจากยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่จำนวนหนึ่ง ไปหลอกล่อให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียทำงานอย่างหนัก จากนั้นจึงได้ใช้ มิสไซล์ที่มีชื่อว่าเนปจูนเข้าทำการโจมตี กองทัพรัสเซียก็ได้ใช้วิธีการนี้เหมือนกันครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีรายงานว่า ในระหว่างที่กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่รุ่นซาเฮดเข้าทำการโจมตีพื้นที่ต่างๆในยูเครนกองทัพรัสเซียก็ได้ใช้โดรนที่เป็นเป้าหลอก บินเข้าไปด้วยในระหว่างที่ใช้โดรนคามิกาเซ่ โดรนที่เป็นเป้าหลอกนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการหลอกล่อระบบป้องกันภัยทางอากาศให้ทำงานหลังจากนั้น ก็เป็นเวลาของโดรนคามิกาเซ่ลำอื่นๆที่จะบินโจมตีไปยังเป้าหมายต่างๆ คือเป็นการทำให้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยเฉพาะขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน จะได้ทำงานอย่างหนักครับ เมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศทำงานอย่างหนักและเต็มที่แล้ว ต่อไป โดรนชนิดอื่นๆหรือมิสไซล์ชนิดอื่นๆก็จะทำงานเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายก็เป็นวิธีการในการโจมตีเป้าหมายที่มีระบบป้องกันภัยอย่างแน่นหนาครับก็ต้องใช้วิธีนี้ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ 9 และ 10 มกราคม 2025 หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียจำนวน 72 ลำ 33 ลำถูกยิงสกัดร่วงบนท้องฟ้า อีก 34 ลำบินหลงทิศหลงทางโดยอุปกรณ์ป้องกันโดรน ในครั้งนี้กองทัพรัสเซียก็ได้ใช้โดรนที่เป็นเป้าหลอกในการรบกวนระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนด้วย การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 จนถึงเช้าวันนี้ 10 มกราคม ปี 2025 ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า 804,930 นาย เสียกำลังพลเพิ่มเมื่อวานนี้ 1,830 นาย สิ่งที่กองทัพรัสเซียมีการสูญเสียรายวันมากที่สุดนั่นก็คือรถบรรทุกน้ำมัน ปืนใหญ่ รถเกราะ การต่อสู้กันยังคงดำเนินต่อไปครับ หลังจากที่วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้เดินทางไปร่วมประชุมรามสเตนร่วมกับผู้บัญชาการกองทัพและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมจากหลายสิบประเทศในประเทศเยอรมัน ก็มีรายงานว่าประเทศพันธมิตรของยูเครนจะสนับสนุนยูเครนด้วยงบประมาณสนับสนุนทางด้านการทหารถึง 2,000 ล้านดอลลาร์ และประเทศพันธมิตรของยูเครนจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพยูเครนรวมทั้งเสริมระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนด้วย ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ